กะทำอะไรอยู่
ทุกคนวันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆกัน เราจะเทน้ำโดยที่ไม่ขยับบีกเกอร์เลยค่ะทุกคน น้ำจะเข้าหรือไม่เข้าตามมาดูคลิปนี้กันเลย ดูนะคะทุกคน 1 2 3 เอ๊ะ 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 ไม่นะคะทุกคนปรากฏว่า ตกตรงนี้นะคะไม่เข้าไปในบีกเกอร์นี้นะคะ วันนี้เรามีวิธีให้ทุกคนดู โดยที่เราเตรียมในการทดลองวันนี้ 1 เชือก 2 พลาสเตอร์ใสแบบนี้นะคะทุกคน แล้วแปะแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นเอาเชือกจุ่มน้ำให้เปียกนะคะ จุ่มน้ำให้เปียก นี่ แล้วหลังจากนั้นเทน้ำลงไปในนี้เลยค่ะ แล้วเรามาทำการทดลองกันโดยที่เราจะไม่ขยับบีกเกอร์นี้เลย เราดึงเชือกแบบนี้เลยนะคะ แล้วเทกัน 1 2 3 อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน น้ำลงไปโดยที่ไม่ โอ้ ทุกคน สำหรับคลิปนี้เกิดจากแรงตึงผิวนั่นเองค่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจอยากทดลองสามารถกลับไปทดลองได้ที่บ้านนะคะ ไปละ บาย